สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ มาฮอดจอดถึงแล้วครับ สนามมื้อนี้ครับ โอ้เป็นสนามฟุตบอลนะครับ สังกะสีสองชุดนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ วันนี้ โอ้เมื่อคืนนี่โคตรเนียนเขตนี้ไม่ยังไม่เคยมานะครับ ผมว่า ดูจากสถานการณ์และประสบการณ์นะครับ ที่ผ่านมา ผมว่าสนามกว้างๆนี่ขึ้นนี่เต็มแน่นอนครับ ร้านแตกแน่นอนสำหรับคืนนี้แต่เมื่อคืนถ่ายไปแล้วอัพคลิปตอนที่แล้วฮอดยามเช้าครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งคลิปนี้แล้วมื้อแลงช่วงคนหลายๆผมผมเดี๋ยวมาอัพมาถ่ายหรอกอัพให้พี่น้องเบิ่งครับ แต่ว่าสิอัพแล้วตอนไหนบ่รู้นะครับ เพราะว่าคนมันเยอะจัดครับนี่ครับมาฮอดจอดถึงแล้วน้องนางหางเครื่องเฮาก็เริ่มลงมาหาหม่องรับหม่องนอนแล้วครับเพราะว่าแอร์เช้าเย็นแล้วครับกำไก่กำไก่ลงมาหาหม่องรับหม่องนอนครับพี่น้องมาฮอดจอดถึงแล้วครับเดี๋ยวดับเครื่องเราจะบาดกันครับพี่น้องดับเครื่องแป๊บนึงนะครับโอ้ยออกตัวจังไดขอดับเครื่องเจ้าก็เดาเนาะแม่นี่นะครับหน้ารถโอ้หกเลยเนาะรั้วสังกะสีปิกล้อมงานวันนี้สองชุดครับอ๋อสนามฟุตบอลพี่น้องดูดูแล้วประมาณสี่สนามฟุตบอลนะครับพี่น้องบ่ต้องห่วงเลยครับมาเหมือนบุรีรัมย์กับบ่เต็มครับพี่น้องจุคนได้ประมาณสามหมื่นนะครับ สนามนี้ มาดูว่าเย็นนี้จะเพียงพอหรือเปล่าครับ ประมาณสามหมื่นนะครับ ไม่รู้ไปเวทีตั้งยังไงไปยังไงมายังไงน่าจะตรงนี้แหละน้ำโน้นโน้นน่าจะตั้งตรงนี้ เราต้องหาร่มหลบก่อนครับ เอาคือค้างไว้ แฝดพี่น้อง แฝด
หรือว่าแฝดสามหัว
<laughs> ไม่แต่กลับกล่องก็ได้มันกลับกล่องไม่ได้ อ๋อ พี่น้อง อ้าวโอ้ หนีไม่ออกนะครับ พ่อ น้ำกัดดากมันเอ้ย อะ
แล่นเท่าไหร่ก็
เก้าสิบ โอ้น้ำกัดดากดีแท้ว่าล่องผ้าเรียนมันก็น่าวะเรียนผ้าเรียนลอยยี่สิบเรียนน้ำกดข่อยล่องซองล่องซองแล้วยกคันเร่งออกโอ้ไปซะว่าหรอก มากเสียงมาแซงรถ เสียบอลเด้ มาแซงรถเสียบอลบานี้ ว่าแต่แซงแล้วแต่งิดใจ เขาใส่ดีกว่าว่าหรอก
ยืนอยู่ศาลาเลยเด้อ
มันมันหนังนี่
ไอ้มันนั่งอยู่กับไอ้คนขายของอ่ะ
แมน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 มันบ่บ่บ่ได้ถือกล้องนี่ตอน
แม่น
บัดนี้พอแต่เห็นรถไฟปั๊บ มันจับกล้องขึ้นยิงเลย กดเบรกชึกเก้าสิบกว่านี่ละ บัดนี้
มันได้เท่าไหร่แปดสิบดิ
ไม่รู้กันเก้าสิบมั้งโหใหญ่มั้งบ่เก้าสิบกว่าร้อยละแต่ว่าบัดนี้พอแต่ พอแต่มันยิงปุ๊บ ผมก็กดเบรกอีกทีนึงเหลืออยู่แปดสิบ มันยิงดากอีกอ้าวลุ้นกันนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวมีใบ
แต่ว่าเทปบอลเนี่ยเธอเลอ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 
หัวยาวอ่ะ
ว่า
ว่าเรียบร้อย
แต่ว่าผมเรียนแปดสิบพะนะแต่ว่าผมอยู่เลนขวาพะนะบอกกันอยู่ปั๊มน้ำมันน่ะ
เล่นแปดสิบอยู่เลนขวากระโดนได้รถบัสอ่ะ
อืม
เขาได้จับอ่ะ
ผมอยู่เลนขวาแต่ผมเรียนแปดสิบนะผมอยู่เลนซ้ายแต่ว่าผมเรียนเก้าสิบ
แท็กกู
เออ
แล้วกล้องซ้ายกูพอดี
เออเอาขึ้นมากันพี่น้อง เอามาหาแล้วครับคุณครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อีก กลัว จะเห็นว่าเพชรรัตจะเห็นกล่องวะ จะเห็นกล่องวะ โอ้ นี่แหละน้ำกลนขออย่างเดียวสิ ฮะ
ขวายาวเรียบร้อย
เรียนน้ำก้นแบบนี้ละ
นี่เจ้าแซงเขามาแล้ว เจ้าไข่เขาปั๊มปตทมาวันนี้นี่วันนี้ไข่มาเขาปั๊มบีพีอีก เหี้ยมันอยู่นี่นี่นี่มันอยู่อันมันอยู่บนคนใช่นี่เจ้าแซงไข่จนเขาปั๊มปตทเจ้าแซงเขามาแล้ว
คอยเรียนน้ำก้นสามไอ้นี่มาเนี่ย
เออเออนั่นละออกกันอยู่
คอยเรียนน้ำก้นสามไอ้นี่มา
เออ
คอยไม่ได้แจ้งก่อนเลยคอยเรียนน้ำก้นของตลอด
เออ เอา นี่ครับพี่น้อง เห็นกล้องบอยสารา สาราเหลียง สาราเหลียงก้อนเขาบอกคนใช่ อืม แม่น นี่แหล้ว ผมแซงเสียบอลมาผมเข่าซ้ายปุ๊บ เข่าซ้ายบอลนี้แล่นประมาณเก้าสิบนี่ละ เห็นแล้วยกกล้องขึ้นเฮ้อว่าหนัก อันนั้นอันนั้นว่าแล่นแปดสิบต่อแล่นแล่นขวาผมอยู่เลนซ้าย
ผู้ใดโชคดีกับบุญละ ก็มีไม้ไปหอดเพื่อน
เออเอาตั้งมากันผู้ใดถึงเลขโอ้ครับพี่น้องสนามมือนี่ โอ้ย มันกว้างแห้งครับสนาม อ่าครับผมครับมาแล้วครับพยุทธมาหอแล้วครับ อ้าวของดีตัวเนี่ย เออพี่น้องกินสมครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ